สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายตอนบ่ายนะคะ คลิปแรก คลิปแรกของมื้อนี้ เขาตอนนี้อยู่ไสแล้วพ่อ ตอนนี้ฮอดไสแล้ว ตอนนี้เราฮอดพยัคฆ์นะคะ พยัคฆภูมิ นี่มาจอดอัน ปอ ตอ ทอเพราะว่าหิวข้าว แล้วก็อีแม่ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวรอพ่อเฮ็ดรถก่อน สิมาถือให้เห็นโฉมหน้ามื้อแรกของหนูนอนในรถเบิดมื้อ นอนในรถตั้งแต่ออกมาพู้นน่ะ เราออกมาแปดโมงนะคะ ตั้งใจสิตื่นตีห้าแต่ว่าบ่มีคนตื่นเลย ก็เลยได้ออกมาแปดโมง แล้วก็แวะเข้า แวะวัด แวะหาหลวงปู่ เห็นหน้าไปค่ะ เห็นหน้าแล้วไป หิวข้าวนะคะ ไปหาแนวกินก่อน
ปอ ตอ ทอพยัคฆภูมิพิสัย
อยู่จังหวัดใดพ่อ
จังหวัดมหาสารคาม
เอาสารคามติ
อืม
เอาสิฮอดแล้วตัวนี้
ออกบ้านสาย
บอกเพิ่นแล้ว
แวะหันแวะหันแวะนี่เนี่ย
คุณคุณเคยมาเลย
หึ
เคยมาก็แม่ปิ่นเลยนี่
บ่เออ มาแถวนี้ก็ต้องแวะแถวนี้ละปั๊ม
แม่นหม้องถูกรางวัลบ่นี่
หืม มันมาซื้อหยังอยู่นี่
เคยถูกรางวัลเด้
น่ะ
เคย คุณคุณไหม
เพิ่นมาหยิบอยู่นี่บ่
พ่อกินกาแฟบ่
คาบู กาแฟสด
เอายัง
ไหน ละ ลาเต้อะไร
ลาเต้ปั่นบ่
อืม
ลาเต้ปั่นค่ะ แล้วก็ชาเขียวปั่นหวานน้อย
โดบโดบมันง่วงนอน
อีแม่กินหยังอีแม่กิน
เอาให้แม่
ชาเขียวเอาอีกแก้วหนึ่งค่ะ แม่กินชาเขียว เหมือนกัน
ครับครับ ง่วงนอนโดบโดบจังหน่อยใกล้ฮอดบ้านแล้ว
อีพ่อง่วงเบิดมื้อง่วงตั้งแต่ขับรถ
ง่วงแล้วเมื่อคืนบ่ค่อยได้นอนน้องไข้ลุกมาเช็ดตัวน้อง
เมียอยู่
อืม
เดี๋ยวรอนะ
นั่งรอกันนั่งรอกัน ใกล้แล้วเหลือ เหลือวาปี ไปวาปี วาปีก็เข้าร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดก็เลี้ยวไปธวัช
อีกประมาณจักโล
จักวะบ่ได้เบิ่ง มันร้อยร้อยดอกร้อย
มื้ออื่น มื้ออื่นเรามีงานนะคะ อย่าลืมเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆหอโหวด อย่าลืมมาให้กำลังใจ มีฮอดพี่เวียงเดะ พี่เวียงนฤมล
เออเห็นพี่เวียงอยู่
พี่นุชวิรนัทวิลาวัลย์
โอ้ มีแต่ศิลปิน
หลายคน
มีแต่ศิลปินระดับนี่ตัวนี้
ที่อยากไปแบบว่า อยากไปซอยนำละใจหนึ่งอยากไปร้องเพลงซอย อีกใจหนึ่งอยากไปพ้อเพิ่นนำ
ดีใจเดะได้เจอเอื้อยศิลปินเอื้อยอ้ายศิลปิน
ตอนเพิ่นมารับเชิญก็บ่ได้ถ่ายรูปนำค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปมาอวดนะคะ แต่ว่าคันผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจได้ค่ะ หอโหวดเลยกลางเมือง
มีนกแก้วพร้อม นกแก้วอเมซอน
ใช่
สีแดงแดง
มื้อเช้าไปเฮ็ดบุญมา ออกมาสวยสวย บ่ต้องแปลกใจเด้อค่ะ เป็นหยังคือบ่ไลฟ์สด เป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิป อยู่ในรถนอนอย่างเดียว สามสิบแปด
เห็นรถแล้วก็ซ้อมเพลง เห็นใส่สโมทอกซ้อมเพลงอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มแอม
จนว่าสิจำได้แล้ว
หัน หันกลับไป เอ้า หลับแต่เหิงว่ะคนน้อย
เชฟบะ
ใกล้สิจำได้แล้วใกล้สิจำได้แล้วครับใกล้สิคล่องแล้ว ขึ้นรถบัดใดเห็นใส่สโมทอกใส่หูปั๊บซ้อมปั๊บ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 
บ่ มันเป็นเคล็ดลับตั้งแต่วงหนึ่งแล้ว
หึ
มันเป็นเคล็ดลับแบบว่า เปิดเพลงที่เราจะต้องซ้อมแม่นบ่
อืม
แล้วก็เสียบใส่ แล้วก็นอนไป ถ้ามันหลับไป หลับไปนำเพลงน่ะ แสดงว่าตื่นมามันสิร้องได้
มันซึม ซึมซับแม่นบ่มันซึมซับแม่นบ่
อัตโนมัติ
อืมนี่นี่เป็นเทคนิคบ่
แม่น
เนี่ยเทคนิค
ตลอดเลยตั้งแต่เกิด
รู้จักแล้วเป็นหยังคนน้อยคือจำได้เร็ว แต่ละเพลงแต่ละอันนี่ล่ะ
ต้องเสียบ เสียบเวลาก่อนนอนแล้ว ถ้าหลับไปพร้อมเพลงน่ะ เนื้อเพลงมันสิไหลเข้าสมองเอง
เทคนิคแต่ละคนบ่คือกันครับ เทคนิคความจำแต่ละคน วิธีการจดจำเนื้อหาเนื้อเพลง บางคนอาจจะแตกต่างกันไปใช้วิธีคนละแตกต่างกัน
แม่นห่าลางคนได้จดเอาเดะ
บางคนก็ได้เขียนใส่สมุดจดเอา แต่คนน้อยเราใส่สโมทอกเสียบหู นอนหลับ
ชีวิตมันติดเพลง
ซึมซับเข้าสมอง <laughs> ตื่นขึ้นจำได้บาดนี้
จำได้ แต่ว่ายังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปแกะ
นั่นจำ
ถ้ามื้อแลงเราจะไลฟ์สดเนาะ มีลำโพงน้อยบ่ฮึอยู่บ้าน
ลำโพงอยู่เอ้าอยู่ในรถบ่อยู่ในรถเดะ
บ่
ที่อันตัวขาวๆอะ
แม่น
ที่ไปซ้อมอยู่ไอ้รีสอร์ทสุวรรณาตอนซ้อม
เออซ้อมเลย พนักงานคือสวยแท้
แวะพัก อ๋อ พนักงานพนักงานสิ
พ่ออามระวังเด้อ
ฮะ
พ่ออามพ่ออาม
พ่ออามบ่
พ่ออามมักแซว
บ่ พ่ออามบ่ ว้า <laughs> พ่ออามเห็นสาวๆบ่ลูก
แม่ไปของน้ำ
ง่วงนอน กินกาแฟสดๆ แวะปั๊มต่างพักรถไปนำครับ นี่เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว เหลืออยู่ประมาณร้อยโล ร้อยกว่าโล อ่ะ
พ่อใส่รถ
ฮะ อืม ไหนของพ่อนะ รอดเลย
ถ่าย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 หน้าปกเลย
ไหนจังจัง เอาแก้วไอ้นี่ล่ะเรื่องหันบ่
แม่หลอดนั่นนี่
เออ ไปไปนำหาให้แม่บัดนี้ ให้แม่ไปก่อนแล้ว จึ๊บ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 แม่ทางไหนเนาะ
แล้วไปใส่ละ เจ้าหน้าที่แล้วพอ
เจ็ดกว่าแล้วลูก แม่ไปเซเว่นบ่ หาเครื่องดื่มมาเห็นจมมาอยากนอนด้วยกัน
น้ำหาแล้ว
ตึ๊บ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  เอา จบคลิปพอดีลูก
เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ
เอาเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้อง เอามาเออเอา
เราไปหาซื้อแนวกินก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งค่ะ บ๊ายบาย